มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขหลุดกองสลากนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขหลุดกองสลากงวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีเลขเด็ดเลขหลุดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขหลุดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลขสามตัวนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ เลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยนะคะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกนะคะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายที่เอามาฝากกันนะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ